เช้าตื่นขึ้นมา หน้าที่ต้องทำทุกวัน ออกตามพระท่าน คอยรับใช้ ท่านสั่งอะไรต้องตั้งใจ เรามันเด็กวัด เชื่อฟังคำสั่งสอน เรามันเด็กวัด ว่านอนและสอนง่ายหลวงพ่อให้ท่องจำ ธรรมะล้อมดวงใจ จำคำสอนเอาไว้ว่าต้องทำความดี เรายึดมั่นคำพระประพฤติตนเป็นคนดี
คนสมัยก่อนนี้นะนะ ไม่ว่ากษัตริย์ไม่ว่าเศรษฐีผู้มีกระตัง
ครับ
เขาบอกมีเงินมีทองสร้างพระสร้างวัดสร้างพระ ไว้ให้ลูกหลานไปทำบุญแล้วก็ไปเล่น คนเมื่อก่อนนี่นะเรียนโรงเรียนไหนก่อน
วัดครับ
โรงเรียนวัดเรียนกับวัด
ก็เหมือนปัจจุบันก็คือการสร้างโรงเรียนสร้าง
ใช่ นั่นแหละ เออคนเป็นเศรษฐีหน่อยเออก็สร้างวัดนะวัดแม่คุณปื้มวัดแม่อะไรเนี่ย เห็นสังเกตไหม
อืม ครับ
นั่นแหละ ให้เป็นชื่อของตัวเองติดไง ที่ในกรุงเทพก็เอาชื่อ วัด กรุงศรีอยุธยาไปตั้งก็เยอะ ในสมัยเสียกรุงน่ะไปตั้งไปตั้งเมืองกรุงธนใช่ป่ะ
ครับ
เนี่ยไป
แต่ชื่อวัดจะซ้ำๆกันเยอะ
เออใช่คือสมัยก่อนนี้ก็คือคนโบราณเขาถึงพูดติดปากกันนะ วันโกนให้ละวันพระให้หยุด สมัยก่อนก็ใช้ งัวใช้ควายใช่ป่ะ
ครับ
ทำไร่ทำนา
ครับ
เออหนุ่มสาวก็จะเจอกันคนจะเจอกันเจอวันไหน วันโกนวันพระ
มันก็อ่ามาเจอกันที่วัด
เออมาทำบุญเมื่อก่อนคนบุญนะมาเจอกันที่วัดนะเออใครไม่เข้าวัดเขาไม่เอาไปทำภรรยาหรือไม่เอาเป็นทำเป็นสามีหรอกคนสมัยก่อนนี้แล้วก็
ก็ไม่รู้จะไม่มีผับครับ
ใช่ ไม่ได้บวชนี่เขาไม่เอาเลย ต้องบวช ถ้าชายใดไม่ได้บวชเขาเรียกว่าดิบ
อืม
ยังดิบไม่สุกไง หรือบวชไปนะคือสวดพระหุงไม่ได้ก็นะเขาเรียกว่าหุงข้าวยังไม่สุกนะ
อายุ
อ่าตรงนี้ก็เป็นสนามหลวงสอบพระด้วยนะนี่สอบนักธรรมด้วยนะ
หมายถึงปัจจุบันนี้
ไม่ใช่สมัยก่อนนี้
สมัยก่อน อ๋อ
สมัยก่อนนี้
ก็คือเป็นโรงเรียนด้วย
ใช่คือวัดธรรมิกราชนี่แหละ คือจะเป็นวัดที่ใหญ่ไง วัดมุขราชใช่ป่ะมาสมัยหนึ่งก็มาเปลี่ยนเป็น วัดธรรมิกราชเนี่ยราชะโดยตรงเลย อ่าคือพระเจ้าธรรมิกราชไงเป็นผู้สร้าง
อืม
สร้างตั้งแต่สมัยเป็นพระยาแล้วธรรมิกราชนะ
อันนี้คือเก่ากว่า
เก่ากว่ากว่ากว่า
เก่ากว่าวิหารนู้น
อันนี้แหละต้นนะครับเจดีย์เนี่ยต้นเลย เก่ามากเจ็ด
เดี๋ยวนะ วัดนี้โบสถ์
แปดร้อย
โบสถ์อยู่ไหนครับ
ทางนู้นอ่ะโบสถ์ที่คมใช่ข้างๆไปตรงนั้น
อันนี้คือโบสถ์
คือการไหว้พระเนี่ยนะอ่าเขาบอกบุญฟังนี่ก็เข้าทางหู บุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางใจ อ่าบุญกราบ บุญบุญให้นี่มันเข้าทางมือ
อืม
อ่านี่เห็นไหม สี่เข้าทั้งสี่ทิศได้ป่ะมีกี่อย่าง อ่าบุญฟังเนี่ยเข้าทางหูนะอย่างสิ่งที่ไม่เคยฟังก็ได้ฟัง อ่าอย่างประวัติหลวงพ่อพระนอนเนี่ยอย่างประวัติวัดอย่างนี้ อ่าไม่เคยรู้ นะ คือเราฟังฟังไปใช่ป่ะ มันก็เกิดเป็นสมาธิ มันก็เข้าทางใจนะมันเป็นภาวนานะ มันเป็นธรรมะการฟังการพระสวดการอะไรนี่มันเป็น ปฏิบัติธรรมนะ พระเทศนี่ เราสวดมนต์ไปนี่ มันเป็นภาวนา กราบให้หย่อนไปกราบไป
อืม ที่วัดยังมีการจะสร้างอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะหมายถึงณปัจจุบันนี้
ก็ก็ดูแลนั่นนะก็ดูแลซ่อมแซม ก็ อันไหนสิ่งไหนที่มันชำรุด
หมายถึงว่าของของเดิมๆที่มีอยู่
ก็ทำ ของเดิมมันเป็นแบบหน้าที่ของแบบกรมศิลป์เขามันต้องอนุญาต
ผมผมเห็นผมเห็นมีเอ่อ อะไรนะหลังคาโบสถ์อันนั้นคือจะทำที่ไหนฮะ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นหลังคาอันนี้ก็ทำอันไหนที่มันหลุดลง
อ๋อของอันนี้
เออหลุดลงก็ต้องไปซ่อม
ตรงนั้นเป็นเป็นเจดีย์ที่ร่วงลงมาหรือเปล่าครับ
อลัง ใช่ใช่เนี่ยแหละเจดีย์ถึงล้อมนะเจ
ใช่ไหมฮะ เจดีย์จริงๆด้วย
เห็นไหม นะวัดเนี่ยก็จะรอบเลย จะรอบเลย
อันนี้คือพระ
ใช่ อันนี้ก็จำลองขึ้น
ไม่ใช่ฮะหมายถึงองค์องค์ที่ยืนนั่นน่ะ
อ๋ออันนี้ก็ทำขึ้นที่หลังก็หลวงพ่อธรรมิกราชนั่นน่ะส่วนมากก็จะทำทำเป็นหน้าหลวงพ่อหมด พระที่นี่ ทำแบบ
ทรงใช่ฮะทรงทรงออกทางเอ่อเขมร
เออใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
บายน
บายนอ๋อเรียกบายน
อันนี้อย่างนี้คาถาหลวงพ่อก็จะนี่เนี่ยสัจจังเวมตาวาจาเอตธัมโมทนันตโนนี่ธรรมิกราชาโพธิสัตโตนี่นะ
ครับ
อ่าเป็นสัจจวาจานี้อันนั้นก็ทางเขมรนะที่จำคิด
นั่นหมายความว่าจริงๆถ้าตรงนู้นเนี่ยถ้าเป็นพระยืนก็อาจจะเป็นปางห้ามญาติอย่างนี้ได้
ใช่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 
ซากของสระน้ำและประตูวัง และส่วนสุดท้ายก็คือพระธรรมิกราชจำลองปางห้ามญาติ ทรงยืนยกพระหัตถ์ซ้ายข้างเดียว แม้ว่าจะไม่มีใครทราบว่าองค์จริงนั้นเป็นปางอะไรแต่ก็มีผู้คนเข้ามาสักการะกันอย่างไม่ขาดสาย และในปัจจุบันยังเป็นวัดที่มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาและปฏิบัติธรรมอยู่ โดยมีพระครูสมุธรรมพลเป็นเจ้าอาวาส นอกจากนั้นบริเวณวัดยังมีเจดีย์ทรงกลมที่มีปูนปั้นรูปสิงห์ล้อมที่หาชมได้ยาก เพราะส่วนใหญ่ที่พบคือวัดที่มีรูปปูนปั้นเป็นช้าง แต่ในวัดแห่งนี้เดิมมีสิงห์ล้อมถึงห้าสิบสองตัว แต่ปัจจุบันเหลือเพียงยี่สิบตัว
อันนี้นะเห็นไหมสิงห์ เรามองอย่างนี้เราก็จะดูว่า แต่ละลายไม่เหมือนกันแต่ละตัวลายไม่เหมือนกัน
อ๋ออ๋อใช่ใช่นี่
แต่ดูนี่ก็จะสมบูรณ์ตัวหนึ่ง
อ๋อตัวนู้นสมมุติสุด
อ่า สมบูรณ์แต่หน้าตาน่ะลิ้นสังเกตไหมนะ ลิ้นไม่มี
ผมผมรู้แต่ว่าตอนที่ของ
นี่ เนี่ยตัวนี้เนี่ยมีสามตัวอันนี้ เนี่ยแหละ นี่เห็นไหม นะลิ้นจะใหญ่ไหมมันจะไม่มีอันนี้เนี่ยตรงนี้ก็สมบูรณ์
อืม
ลายไหม แต่คล้ายๆกันดูเผินๆเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
สมมุติ ผมสันนิษฐานไปไม่ได้ไหมฮะว่าจริงๆคือต่างมีช่างหลายคน
ใช่
แล้วก็ต่างคนต่างทำลายของตัวเอง
ต่างต่างคนต่างทำอะไรเนี่ยแหละก็จะอันนี้กนครวัดก็เป็นอย่างนี้นะ สิงห์เนี่ยเขาเรียกว่าสิงห์ทรงพลังเลยใหญ่ๆเป็นแบบอิทธิพลนะ
อ๋อ ใช่
คือจะมีพลังเนี่ยอ้วนๆใหญ่บึก
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ใหญ่
พระเหมือนกันนะ พระเหมือนกัน พระ พระเขมรแบบพระเจ้าชัยวรมันใช่ไหม
ครับ
อ้วน สิงห์ไม่ผอมสิงห์จะอ้วนสิงห์จะโดดเด่น สิงห์สวยมากเลยถ้าเต็มอันนี้นะสวยมากเลย
ใช่ สิงก็ใหญ่ไก่ก็โตเห็นไหม
สิงห์ โอ้ สิงห์ใหญ่ไก่โตอืม
<laughs>
เจดีย์จะแปดเหลี่ยม
ใช่ไหมอันนี้คือยอดหักออกมา
ใช่เนี่ยยอดยอดยอดเจดีย์ยอดเจดีย์
อันนี้คือหักหักทิ่มลงใช่ไหม
ใช่หักลงมาใช่ใช่
ข้างล่างนี่คือปลาย
ไอ้เนี่ยแหละปลายปลายเจดีย์องค์เจดีย์เนี่ยนะเจดีย์ก็จะเป็นโพรงอ่ะเจดีย์เมื่อก่อนเขาจะทำอะไรนะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ครับ
แล้วก็บรรจุพระ พระนั่นก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นพระเงินพระทองนะเพราะมันจะเมื่อก่อนนี้
ครับ
จะเป็นพระฝากกุพระอะไรเก่าๆเมื่อก่อนนี้
ใช่ใช่
นั่นแหละคือจะเป็นอย่างนั้น อืมอันนี้เห็นไหมเจดีย์น่ะรอบเลยเจดีย์องค์เล็กๆอ่ะด้านนู้นก็มี
เดี๋ยวไปทาง บ่อน้ำนั้นคือที่เขาเขียนไว้ไว้เอาไว้ล้างตัวเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมนั่นคืออันนั้นเลย
ใช่ เมื่อก่อนนี้เขาจะล้าง
เป็นที่ล้าง
ใจไหมใช่ใช่ ที่ล้างเท้าล้างอะไรเขาจะมีเมื่อก่อนนี้เขาจะไม่ให้เนี่ยบางคนนี่เขาก่อพระทรายอะไรนี่เขาจะเอาดินเอาอะไรมาบางคนนี่ คนสมัยก่อนบางทีนี่เข้าวัดนี่เอาดินมาด้วยนะ
ครับ ใช่ผมเคยเคยเขาบอกว่าเพราะเมื่อตอนเราเข้าวัดเนี่ยเราจะมีหินมีทรายมีอะไรติดกลับไปเพราะฉะนั้นถึงเวลาก็คือกลัว
เออใช่ใช่ ใช่ถาม ใช่ กลัว ใช่ ใช่กลัว กลัวกลัวดิน
ก็เลยจะเอามาคืน
เออนั่นแหละ
ก็มีเลยมีการก่อเจดีย์ทรงเจดีย์ทรายเกิดขึ้น
ใช่ใช่พระธิดาของ องค์พระมเหสีนะก็คือป่วย คือจะติดเชื้อ เหมือนปัจจุบันนี่แหละที่เราติดเชื้อโควิดพระธิดานี่คือรักษาไม่หายไง
ครับ
รักษายังไงก็ไม่หาย
ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยความเป็นแม่เนาะ
ครับ
แม่รักลูก เรียกว่าอุ้มก็ไม่หนักเหนื่อยไม่พักรักไม่ลวง
อืม
ห่วงไม่เลิกเบิกไม่คิด ผิดไม่แค้นตายแทนลูกได้
อืม
ทำยังไงล่ะ รักษาหมดแล้วหมอราชหมอหลวง ชาวบ้าน
ไม่ได้ก็ยังไม่หาย
ไม่หาย นึกถึงได้ วัดธรรมิกราชนี่แหละ อืมเป็นที่สุดท้าย
ก็เลยมาสร้างองค์พระ
ยัง ก็มาอธิษฐาน
ครับ
บนบานศาลเก่าพออธิษฐานเสร็จ เจ็ดวันหรือสิบวัน พระธิดาก็
ดีขึ้น
ฟื้น ดี อ่าแล้วก็หาย
อ๋อ
พระองค์ถึงมาสร้างนี้
อ๋อก็คือ
สร้างหลวงพ่อพ่อนอน
มามาขอมาขอที่วัดก่อน
ใช่ใช่มาบนบานก่อน
แล้วพอมาบนบานศาลกล่าวก่อนเสร็จแล้วก็พอหายเสร็จ
ใช่ ใช่ ฮะ
เขาก็เลยมาสร้างอันนี้ให้ก็เหมือน
มาสร้างนี้อ่า ใช่ใช่
รูปอย่างรูปนี้ป่ะครับ
อ่านี่นี่นี่แหละเออเนี่ยแหละก็คงนี่แหละใช่นะในในในภาพนี้แหละ